สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาร์ต
วันนี้หนังจะได้ฉายแล้วกับพระเอกนางเอก
คุณคุณก็พูดกับคุณพูดสิ
ก็ดีใจมากครับก็ในที่สุดก็ทำงานมาเกือบ ห้า ปีกว่าๆก็ในที่สุดก็มาถึงวันนี้ที่หนังได้ฉายกันครับ ครับผม
ถามว่า SLYTH คืออะไรครับ
SLYTH นะครับ SLYTH คือสัตว์ประหลาดสายพันธุ์ไทย ที่ไม่เคยมีมาก่อนอ่า จะมีที่นี่นะครับวันนี้ฮะและอยากให้มียาวๆสักเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
ผม
แสดงว่าตัวเขายาว
ยาวฮะยาวยาวยาวไหมยาวไหมคุณสองยาวไหมคุณเป็น SLYTH สองคน
ยาวยาวกว่าที่คิด
ยาวยาวกว่าที่คิดครับ
ยาว
มุดายายาไม่ใช่มาถามมุดายาวไม่ได้
เป็นสัตว์ประหลาดไทยที่เราจะเล่าคู่ไปกับโลกอนาคตในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าค่ะว่าถ้าถ้าเรายังมีพฤติกรรมแบบนี้ในอนาคตโลกจะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมสัตว์ประหลาดพวกนี้ถึงมามีบทบาทขึ้นในอนาคตข้างหน้าค่ะ ก็อยากฝากทุกคนไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันค่ะ
ครับเชิญสิครับเนี่ยคุณคุณเลย
ก็ก็อยากจะเล่าว่าเรื่องนี้มันมันมี
ไม่ต้องเล่า
เรื่องมันน่า
ไอ้นี่
เนื้อเรื่องมันน่าสนใจเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมาก แล้วก็กลุ่มกลุ่มเพื่อนเพื่อนๆที่ที่เป็นแก๊งที่นำเรื่องนี้มา เขาเหมือนแบบว่า coming of age story ในการแบบ save โลกอะไรประมาณนี้นะครับ
เป็นไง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 อ่ะเอาเลยเป็นไง
สนุกเนาะเรื่องนี้
สนุกครับสนุกครับก็ก็อย่างที่บอกทุกคนก็คงจะพูดอยู่ตลอดครับว่าความตั้งใจของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือว่าทีมนักแสดงหรือว่าทีมงานทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆนะครับก็อยากให้เปิดใจกับหนังแนวที่ปกติแล้วเราอาจจะเห็นไม่บ่อยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่และเชื่อว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวังนะครับ
เน่เน่เน่พี่อาร์ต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 มีเมื่อกี้พี่อาร์ตมาพี่อาร์ตนี่ไม่ใช่อยากฝากเนี่ยความเชื่ออะไรพี่อาร์ตบอกไปบอกเข้าไปบอกเข้าไปอาร์ต
ไม่เมื่อกี้เราพูดถึงว่า
เขาถามว่าสลิด
ยาวมากยาว
เขาบอก SLYTH คืออะไร SLYTH คือปลาบางบ่อฮะ
สลิด
บ้าเหรอไม่จริงๆแล้วอยากให้ดูเรื่องนี้ จริงๆสัตว์ประหลาดเรื่องนี้มันมีความเชื่อเกี่ยวกับคนไทยมาตั้งนานแล้วแต่เราเอามาผูกโยงกับเป็นเรื่องของอนาคต เพื่อให้มีความเชื่อของคนไทยยังอยู่ฮะยังไงฝาก SLYTH ด้วยฮะนี่เป็นไงตอบดีป่ะ
ดีดีทั้งวันเนี่ยอันนี้ดีมากสุด
ดีที่สุด
ครับเอา WONDERFRAME ครับผม
ก็ฝากด้วยค่ะ เป็นผลงานแรกของ WONDERFRAME เลยที่ได้เล่นภาพยนตร์แบบเต็มตัวตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนในนี้เก่งมากๆ ยังไงก็ฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วย
WONDERFRAME เป็นลุคใหม่ด้วยเลยนะ
เป็นลุคใหม่ด้วยเป็นสาวแบบชื่อนิกกี้แต่อยากให้ไปดูในเรื่องว่าทำไมเขาถึงแต่งตัวแบบนั้น เป็นคนที่แต่งตัวเยอะมาก ธรรมดาหนู
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
แตกต่างจากชีวิตจริงไหม
ไม่แตกต่าง ขนาดรองเท้ายังมีสีชมพู
แต่แต่สองสาวกับคนผู้ชายได้เนาะ
โอ้ยจริง ๆ เหมือนผู้ชายอยู่กับผู้ชายนะคะคุณพี่
เราก็สาวอยู่
เอาก็สาวก็สาวเอาแล้วก็สาวก่อน
เราก็สาวอ่ะ
ครับด้วย
ก็ เป็นเป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่เหมือนกันครับเพราะว่าเป็น character ที่ผมยังไม่เคยเล่นแนวๆนี้เลย แล้วก็เป็นการย้อมสีผมครั้งแรกด้วย เออเป็นการแบบฉีกบทบาทที่ อยากให้ทุกคนได้ไปดูแบบ character ใหม่ที่พวกเราทุกคนเนาะแบบไม่เคยเล่นแนวนี้เลย แล้วก็เป็นแนวใหม่ของวงการภาพยนตร์ไทยด้วยอยากให้ทุกคนติดตามครับ
เอาทางนี้บ้างฝั่งนี้บ้างอ่ะเชิญเชิญเชิญ
โอเค
ขยับเข้ามาเลยค่ะ
ไม่
ก็ SLYTH นะครับก็คือ จริงๆ ภาพยนตร์เรื่องเนี้ย บางบอกไม่ใช่ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือจะบอกว่าต้องมาดู เพราะว่ามันมีความสนุกซ่ากล้าบ้าพลัง คือที่จะบอกเลยว่ากล้าเนี่ยคือเป็น ซี จี น้อยเรื่องของไทยที่ที่จะทำแล้วเรื่องเนี้ย ซี จี ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างดีเนื้อเรื่องสนุกยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนมาดูกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาติดตามหนังพวกเรานะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเข้าไปดูในโรงรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ใช่ครับก็
ก็ในในเรื่องก็คือเรามี the gang นะครับทีม Secret แล้วก็จะมีเราจะมีดูโออยู่เออเราก็จะอยู่ด้วยกันคอยแบบ take care ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น duo duo ครับ
ปิดปิดท้ายพี่เจฟค่ะสวัสดีค่ะ พี่เจฟโดนหลอกมาหรือเปล่า
โดน
โดนหลอกมาป่ะพี่
เอ่อโดนโดนหลอกมาว่าเป็นคนแก่ที่สุดในกลุ่มนี้แต่ว่าสนุกมาก เป็นอะไรที่ happy มากเลยครับ SLYTH โปรเจกต์ล่า
ตัวตัวพี่เจฟมันมี
นี่ ลูกสาวผม เล่นเป็นลูก
เล่นเป็นลูกค่ะหนูเล่นเป็นลูก
ทำไมตัดสินใจมา
ในเรื่องอะครับในเรื่องเนี่ยอายุเท่ากันนะฮะเกิดเดียวกัน
ใช่ ในเรื่องอายุเท่ากัน
ในเรื่องอายุเท่ากันแต่ไปดูในหนังดู
ใช่ต้องดูในหนังว่าทำไมอายุถึงเท่ากัน
จริงๆจริงๆไม่
ลองเข้าไปดูครับเข้าไปดูครับ ไม่ได้โดนหลอกครับตั้งใจมาเล่นครับตั้งใจมาเล่น
แต่แต่พี่เจฟไม่ได้เล่นอะไรนี่ประมาณกี่ปี
สามสิบปีแล้วครับ นานมากครับนาน อยู่แต่ไนท์คลับทำแต่ไนท์คลับ
มาติดตาม
ครับผม
ท้ายที่สุดใครก็ตัวแทนฝากติดตามนะคะ
เอาลุกเลยฮะลุก
เย้เย้เย้ ฝากเรื่องของเราด้วยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ฝากฝากเรื่อง SLYTH โปรเจกต์ล่านะครับ เป็นเรื่องแอคชั่นมีมี monster มี ซี จี ที่ดีมากๆ มี romance ที่ปังมาก ๆ นะครับผมอยากให้ทุกคนดูจริง ๆ นะครับ อยากให้อยู่ในโรงสักสักเดือนหนึ่งนะครับ ขอให้ปังปังแบบปังปังว่าที่คิดปังคาดหวังนะครับนะครับผม
วันที่ห้า
วันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม โอเค เย้ เย้
เย้